ค่ะวันนี้เริ่มดีบวงสรวงซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้าง พี่หนุ่ยก่อน
ค่ะก็เตรียมงานมานานนะคะเตรียมงานมาเป็นปีแล้วก็ตอนนี้เตรียมตัวจะเปิดกล้องแล้วก็ยินดีค่ะเพราะว่านักแสดงก็มาร่วมทุกท่านนะคะมีทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ให้เกียรติเราอย่างพี่หนุ่มสันติสุขนะคะแล้วก็น้องแก๊งพระเอก3ท่าน นะคะรวมถึงหญิงสาวหนึ่งเดียวอย่างน้องหลินนะคะน้องไบรท์พี่สุเมธแล้วก็อีกหลายท่านวันนี้ก็รู้สึก พร้อมที่จะเปิดกล้องแล้วค่ะ
เรียกว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเข้มข้นขนาดไหน
เข้มข้นมากเพราะว่าทั้งบทประพันธ์ก็เข้มข้นอยู่แล้วแล้วก็ บทโทรทัศน์บทละครบทซีรีส์เราก็ได้ นักเขียนบทมือดีอย่างพี่ณัฐนวลแพงมาช่วยดูแลเพราะฉะนั้นก็ยิ่งเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีกมีทั้งเรื่องของการย้อนเวลามีทั้งเรื่องของการไล่ล่า ฆาตกรรมวงการสีกากี
เรียกว่ารวมทุกอย่างอยู่ในนี้
ค่ะ
เรียกว่ามันจะมีความแบบซับซ้อน เรื่องขนาดไหนนะที่มันเป็นการย้อนเวลากลับไปกลับ
ค่ะแต่มันซับซ้อนแต่ว่ามันไม่ได้ซับซ้อนมันดูเหมือนซับซ้อนแต่มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้เพราะว่าตัวเอกสองคนก็คือเปลวกับมกรซึ่งรับบทโดยน้องไบรท์แล้วก็น้องเคน เวลามันเกิดขนานกันไปแค่เขาอยู่คนละที่มันไม่ได้ย้อนไปย้อนมาย้อนมาย้อนไปแต่เขาอยู่ด้วยกันขนานกันแล้วเขาก็ข้ามทะลุผ่านตู้เย็นมาเจอกันข้ามกลับไปบ้าง
ตู้เย็นใช่ไหมครับเรียกว่าตู้เย็นเป็นสื่อกลางใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ก็เป็นเรื่อง ย้อนเวลาที่แปลกที่มีตู้เย็นเป็นสื่อกลางค่ะ
เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของซีรีส์
ย้อนเวลา
เรียกว่าเราก็ได้พูดกับฝีมือดีทั้งสองท่านนะฮะเรียกว่าแอคชั่นเรื่องนี้คือหายห่วงแน่นอน
ใช่ หายห่วงค่ะค่ะ
พี่ของเตรีย
พี่ ยังไงบ้าง
พี่โขมก็จะช่วยวาง
มไว้ยังไงบ้างคะ
character ของตัวละครไว้อย่างละเอียดให้พี่โขมช่วยเล่าถึง
พี่ผมยังไงครับ
ครับก็คือจริงๆอย่างที่พี่บอกว่ามันสนุกมาตั้งแต่ตอนเป็นหนังสือแล้วล่ะของคุณแล้วก็พอมาเป็นบทมันก็เข้มข้นตัวละครมันก็มีพื้นที่ให้เล่นเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสองยุคสมัยที่เราคุยกันไว้ว่า เราจะไม่ได้ย้อนแค่เสื้อผ้าหน้าผมอ่ะเราจะย้อนในแง่ของทัศนคติสังคมวัฒนธรรม อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มีการ พาราเรลของเวลาที่มันมีมิติในการแสดงในการออกแบบการแสดงได้มากขึ้นรวมไปถึง ทั้งฉากแอคชั่นอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นงาน สนุกในแง่ของมันชมนุมจอมยุทธเนี่ยแต่ละท่านมารวมกันแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันอันนี้มันแน่ๆ
มันจะยากง่ายอย่างไรครับด้วยความที่เป็นแบบข้ามเวลาทั้งสองมิติ
มันไม่ยากมันหนุก มันหนุกอะพอมันหนุกแล้วมันจะไม่ยากถ้ามันไม่หนุกมันจะยาก แต่เรื่องนี้มันหนุกไงพอมันหนุกพอเราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่ามันเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยฉากนี้เราจะดีไซน์กันแบบนี้นะคุยกับพี่เฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นะหรือแบบ ใช้คำว่ามันท้าทายดีกว่าว่า ไอ้คำว่าย้อนเวลาด้วยตู้เย็นเนี่ย มันยังไงอ่ะมันคงไม่ใช่เข้าไปในเก๊ะแบบโดเรมอนมั้งอะไรเงี้ยมันมีลูกเล่นอะไรที่เราแบบ แล้วมันยังไม่มีใครเคยเห็น ไอเดียเนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันทำให้สนุกได้เยอะ
เรียกว่าอยู่ใน แอคชั่นแน่นอนว่ามันจะต้องดุเดือดขนาด
คือต้องบอกว่ามันเป็น action thriller เนาะมันเป็น action thriller มันในส่วนของแอคชั่นเราว่ามันต้องเต็มที่แหละ มันสอบตกไม่ได้เรื่องอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นไงความสนุกมันอยู่ที่ทั้งเรื่องที่ว่า เราจะติดตามความสัมพันธ์ของตัวละครสองคนเนี่ยที่มันเชื่อมกันไว้ด้วยตู้เย็นหนึ่งตู้เนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันนำพาไปสู่แอคชั่นเรารู้สึกว่า ฉากแอคชั่นให้ดีไซน์ peak ขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้ผ่าน การเอาใจช่วยจากคนดูสู่ตัวละครเนาะมันเรารู้สึกว่าอันนี้มันแอคชั่นสำหรับเรามากกว่า
อีกหนึ่ง
อันจริงๆจริงๆเสริมนิดนึงค่ะมันเป็นเรื่องชะตากรรมชีวิตของตัวละครมากกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบการต่อสู้บู๊ล้างผลาญเนาะอย่างทั้งเต๋อตัวละครเต๋อพี่ไต้ฝุ่นตัวละคร เปลวตัวละครมกรตัวละคร เบสสี่ตัวเนี้ยทั้งเรื่องก็ดูเหมือนเขาแอคชั่นเยอะแต่จริงๆมันเราคุยกันว่ามันจะไม่ใช่แอคชั่นแบบสู้แล้วหลบได้ทุกจังหวะอะไรอย่างเงี้ย พระเอกก็บาดเจ็บเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกหนึ่งผู้กำกับครับเรื่องนี้เรื่องไงบ้างฮะ
ค่ะพี่ปีช่วยเสริมเรื่อง production
ผมว่าสมัยนี้มันไม่ใช่แอคชั่นแบบที่แบบเป็น
production นิดนึง
martial art หรืออะไรมันคือ real อะแล้วแต่ตัวละครแต่ตัวมันมีมิติของมันน่ะไม่มีใครดีที่สุดและไม่มีใครเลวที่สุด ทุกอย่างมันกลมหมด แล้วมันตีแผ่บริบทของสังคม ซึ่งมันก็ทันสมัยมากเหมือนยุคนี้เราคุยกันเรื่องกฎหมายเรื่องตำรวจซีรีส์นี้มันบอกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน่ะว่าทุกอย่างมันถูกดองแช่แข็งไว้ในตู้เย็นซึ่งเป็น symbolic อะอะไรที่เราจะแช่มันไว้เราจะแช่ในตู้เย็นน่ะเราแค่ตัวละครของคนมาทะลุผ่านมันเพื่อเชื่อมโยงว่าในอดีต กฎหมายมันเป็นยังไง ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นยังไง ปัจจุบันมันก็ยังถูกแช่เย็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมว่าตรงนี้มีความน่าสนใจมากกว่า ไปต้องไปให้แม่งสุดเลยครับผม
เรียกว่าเรื่องนี้เราก็เอานักแสดงแบบมากฝีมือไว้หลายคนเหมือนกันนะ
มันค่ะ ยืนห่างๆหลบมัน
ถ้าอย่างคุณเคนฮะ
ค่ะ
ครับ
ยังไงฮะในเรื่องนี้บท
ก็เป็นเปลวครับ ก็เรื่องนี้ก็ชอบนะครับ ก็ชอบบทอ่านบทมาแล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็ท้าทายดีก็ชอบ feel ซีรีส์แบบนี้อยู่แล้วเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวมาลุยกันครับ
เรียกว่าเต็มตัวแบบ แน่นเลย
เตรียมตัวเจ็บตัว
ก็ปล่อยตัวปล่อยใจครับก็ feel
อย่างเอาไปก่อน
ไปกัน
ครับผม
นะเรียกว่าเราจะเป็นคู่ขนานกับเขาใช่ไหมฮะหรือว่าไง
ใช่ครับผมก็จริงๆ ก็จะเป็นคู่ขนานกันเดินทางกันตามคู่เวลาเลยครับ ก็จะคอยช่วยเหลือกันอยู่เรื่อยๆครับ แล้วก็จริง ๆ เรื่องนี้แบบไม่ใช่แค่เรื่อง ของแบบสีกากีอะไรต่างๆ แต่ว่าจะเป็นแบบว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวละเขาเรียกว่าตัวละครแต่ละตัวด้วยก็จะแบบตั้งแต่ต้นกับจบเรื่องเนี่ยทุกคนมีแบบว่าเส้นเรื่องของตัวเองแล้วก็แบบไม่เหมือนเดิมตั้งแต่หมายความว่าต้นเรื่องกับท้ายเรื่องอะแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับผมจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อีกหนึ่งสาวหนึ่งสาวสาวหนึ่งเดียวในเรื่องปูนยังไงฮะสำหรับเรื่องนี้บท
หลินรู้สึกว่าตัวละครก็นำเสนอความเป็นคนในรูปแบบหนึ่งที่เราจะได้เห็น
เดี๋ยวอีก
หลินมานี่เลยค่ะมานี่เลยค่ะ
5 4 3 2 1
ค่ะหลินคิดว่าตัวละครเบสก็นำเสนอคนในรูปแบบหนึ่งของสังคมนี้ ซึ่งอย่างที่พี่บอกว่าคือไม่มีใครขาวไม่มีใครดำ100%ทุกคนจะเทาแต่ว่าทุกคนจะมีเหตุผลและปัจจัยในการกระทำตัวเองซึ่งเราก็ต้องนำเสนอสิ่งนี้ออกมาให้ได้ แล้วก็ถ้าในเรื่องของการแสดงก็เป็น character ที่หลินไม่เคยได้รับเหมือนกัน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
เตรียมตัวขนาดไหนต้องมาคู่กับ คุณผู้ชายทั้งสองคน
เฮ้ยก็รู้สึกจริงๆสนุกนะรู้สึกว่าเหมือนแบบได้มาเจอเพื่อนๆแบบเฮ้ยแบบมัน boy มันแมนอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีอ่ะ
อีกหนึ่งหนุ่ม
ครับ ท้าทายสำหรับผมมากเลยครับเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ มีอยู่จริงๆหลักๆก็จะมาประมาณ3 part เลยที่ผมต้องเล่น คือ เขาเริ่มเหมือนตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยคือเขาจะตัวละครนี้ character จะพัฒนาไปพร้อมกับคนดูคุณจะได้เห็นว่า เขาเดินทางไปถึงตรงไหนแล้ว ถึงจุดหนึ่งก็จะต้องกลายเป็นคนที่ เขาไม่อยากเป็นหรือเปล่า คือเดี๋ยวคนก็ต้องดูกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันท้าทายตรงนี้มากเลย ควบคู่กับการที่ว่าทำกับเพื่อนของเราเองอะไรเงี้ยครับ มันตัวละครที่มีการพัฒนา character ที่แบบ มากๆ คุ้มมากครับน่าจะสนุกแน่นอนนะ
แล้วก็เป็นลูกพี่หนุ่มสันติสุข
เป็นลูกพี่หนุ่มด้วยใช่ครับ
พี่หนุ่มเชิญค่ะ พี่หนุ่ม
ใกล้ ไมโมโนนิด คือในเรื่องก็เล่นเป็นตู้เย็นแต่ว่าไม่ใช่ คือก็รับบทเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจที่สมัยนี้ก็หาดูได้ทั่วไปอะไรประมาณนี้ก็โตมาด้วย วิธีที่มันไม่ถูกต้องนะตามวิถีของเขาเองแล้วก็ เขาก็มีความคิดฝังใจอยู่ว่าต้องวิธีนี้เท่านั้นที่สามารถทำให้เขาที่จะ ยืนอยู่ตรงนี้ได้ทำอะไรได้มีพละกำลังได้แล้วก็สื่อพยายามที่จะตกทอดให้ไปถึงลูกว่ามึงต้องทำอย่างนี้สิมึงถึงจะยืนอยู่ตรงนี้ได้มันวิธีอื่นไม่มีทางหรอกคนความดีไม่มีจริงในโลกจนกระทั่งลูกก็ซึมซับไปคือค่อนข้างจะเป็น real นะครับมันเป็นการแสดงที่ก็ค่อนข้างจะเป็น realistic แล้วก็มี character ที่ชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่เล่นหนังเล่นละครมา 30-40 ปีก็ไม่เคยเห็นบทที่มันเป็นแบบนี้เป็นที่มันพัฒนาไปจนถึงขั้นนี้เราเคยดูหนังฝรั่งดูนาเนียเข้าตู้เสื้อผ้าใช่ไหมอันนี้ตู้เย็นตอนแรกเขาดีไซน์ไว้เป็นตู้กับข้าวนะฮะลำบากเป็นตู้เย็นดีกว่า
นี่ reference ผิดป่ะพี่
ก็คือมัน
นาน
เป็นเชิงสัญลักษณ์อย่างที่ทางที่โปรดิวเซอร์บอกว่ามันเป็นอะไรที่มันอยากเก็บก็ freeze เอาไว้เรื่องนี้รับรองสนุกมันค่อนข้างจะเป็นไซไฟด้วยเป็นดราม่าเป็นฆาตกรรมเป็นสืบสวนเป็นอะไรหลายๆอย่างก็แปลกใหม่มากสำหรับ ปัจจุบันนี้ของบ้านเราที่เปิดโอกาสให้ ละครหรือว่าซีรีส์หรืออะไรมันทะลุไปได้หมดไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นพระเอกจะต้องเป็นคนดีเป็นมันอันนี้เราจริงจังกันครับก็ยินดีครับที่ได้ร่วมงานกับทาง Thunder และก็โมโนครับขอบคุณ
โยฮะ ยังไงฮะ
เข้าไปใกล้หน่อย
อ๋อก็
บทเราฮะ
รับบทเป็นคุณครูครับคุณครูในยุคที่ไม่ใช่สอนแค่วิชาในห้องเรียนแต่ยังดูแลลูกศิษย์ในชีวิตจริงแล้วก็ชีวิตนอกห้องเรียนอีกด้วยซึ่งจริงๆโอเกิดมาในยุคที่คุณครูยังเป็นแบบนั้นอยู่ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากฮะแล้วก็ยังคงสนุกกับการแสดงก็ฝากเนื้อฝากตัวเลยครับ
อีกหนึ่ง
ค่ะพี่เมธ
พี่เมธ
พี่เมธจุดเริ่มต้นของเรื่องไม่เกิดเลยถ้าไม่มีพี่เมธ
ใช่ ผมคือตัวก่อเรื่องฮะ
พี่เมธคือตัวก่อเรื่อง
ด้วยความที่รักลูกรักเมียรักครอบครัวแต่ไม่มีปัญญาที่จะดูแลให้ดีก็เลยต้องไปทำอะไรร้ายๆเพื่อที่จะหาเงินมา ให้พวกเขาซึ่งบอกไปหมดไม่ได้มั้ง
ไม่ได้เนาะ
แหมมันตรงนี้มันตัวก่อเรื่องเลย
ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าบทเรานี่คือจุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหม
ก็น่าจะประมาณนั้นฮะในด้านร้ายๆครับผม
แล้วมันจะสะท้อนยังไงบ้างครับกับสังคมยังไงบ้างในบทที่เราได้อ่าน
ก็คิดสั้นนะคนคิดสั้นมีเยอะแยะมากมายในสังคมบางทีเนี่ยพอมองไม่ไกลพอเนี่ย ชีวิตก็พัง
สุดท้ายให้ฝากติดตาม ซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
พี่นุ้ย
ก็ค่ะฝากติดตามนะคะเรื่องThe Fridge นะคะย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตายเป็นเรื่องที่วางแผนเตรียมงานมานานแล้วก็นักแสดงทุกท่านก็เวิร์กช็อปเตรียมตัวอ่านบทร่วมกันแล้วก็ทำการบ้านแล้วก็เชื่อว่า อย่างที่พี่ขมบอกเลยคือบทมันสนุก ตอนนี้เรารอนักแสดงทุกคนสวมวิญญาณแล้วก็ ส่งความสนุกนี้ไปให้ถึงคนดูผ่านผู้กำกับสองท่านที่เราได้มาแล้วมาร่วมกันออกแบบงานครั้งนี้ค่ะฝากด้วยค่ะ
หรือว่าในเรื่องนักแสดงอีกตั้ง
อีกเพียบ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
Welcome to Star Society.